สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรเมธีสกุลการนะคะ มาจ้าเมนูวันนี้นะคะจะเป็นเมนู ผักก้านจองผัดน้ำมันหอย นี่เลยจ้าผักก้านจองนะคะ นี่ดอกก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ วันนี้สมพรซื้อมากำหนึ่งที่ตลาดกำละห้าบาทถูกมากๆเลยจ้า แล้วก็เป็นเมนูที่สมพรไม่เคยทำเลย อันนี้จะเป็นเมนูครั้งแรกของสมพรเลยนะคะ สำหรับผัด ผักก้านจองน้ำมันหอยนะคะ อันนี้สมพรยังไม่ได้หั่นนะคะ นำไปล้างก่อนนะคะ แล้วก็จะนำมา ผัดใส่หมูสับนะคะ เมนูพื้นบ้านเลยจ้า วัน วันนี้นะคะ สมพรก็นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันจ้า วันนี้สมพรก็จะมีพริกกับกระเทียมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมูสับนะคะ ผัดใส่หมูนะคะ วันนี้ เมนูครั้งแรกเลยจ้า ก็ตั้งกระทะลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย ก็จะใช้น้ำมันประมาณนี้นะคะ ใส่พริกกับกระเทียมที่สับไว้นะคะ เจียวพริกกับกระเทียมให้หอมจ้า ผัดผักก้านจองน้ำมันหอย เป็นเมนูที่สมพรยังไม่เคยทำเลยนะคะ เขาบอกว่าอร่อยอร่อยกัน วันนี้ก็จะได้รู้กันนะคะว่า อร่อยจริงไหม เราก็เจียวกระเทียมให้หอมนะคะ สมพรก็จะใส่พริกสองเม็ดนะคะ ให้มันมีรสเผ็ดนิดๆนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ด ก็ไม่ต้องใส่พริกนะคะ เอาแบบที่เราชอบเลย นี่นะคะ กระเทียมก็เหลืองแล้วใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ เราก็จะผัดหมูให้สุกนะคะ ผัดใส่หมู ผัดไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ อร่อย เขาบอกมา วันนี้สมพรก็ใส่หมูสับนะคะ ผักก้านจองนะคะ ก็เป็นผักพื้นบ้าน ขึ้นอยู่ในอะไรอะ ในคลอง ตามคลอง นะคะ เขาเก็บมา ก็เป็นผักที่ อะไรล่ะ สมพรก็จะไม่ค่อยได้เห็น ต้นเท่าไหร่นะคะ เคยเห็นแต่ดอกก็คือแบบนี้เลย นำมาลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อยนะคะ หมูสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่ ผักก้านจองลงไปเลย ผัดให้สุกนะคะ เราก็มาปรุงรสกันนะคะ ใส่ ซอสหอยนางรมลงไปนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสนะคะ นี่เลยจ้า ปรุงรสให้เข้ากันนะคะ เราก็จะเติม น้ำตาลลงไปเล็กน้อยนะคะ ผักก้านจองก็เป็นผักที่สุกง่ายนะคะ ไม่ต้องผัดนาน นี่ก็สุกแล้วนะคะ เติมน้ำตาลนะคะ นี่จ้า น้ำตาลนะคะ ไม่ใช่ผงชูรสนะคะ คนให้เข้ากัน แค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้า สำหรับ ผักก้านจอง ผัดน้ำมันหอยใส่หมูนะคะ ง่ายๆเลยจ้า เสร็จแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูเลยวันนี้ที่ครัวสมพรนำมาฝากนะคะ อร่อยๆนะคะ ไปเลยจ้า เราไปตักใส่จานกันเลย เสร็จใหม่ๆกำลังร้อนๆเลยนะคะเพื่อนๆ น่ากินด้วย เป็นเมนูพื้นบ้านนะคะ ผักก้านจองก็เป็นผักพื้นบ้านนะคะ นี่เลยจ้า เสร็จแล้วนะคะ อร่อยๆนะคะ ใครชอบเมนูนี้ก็ลองนำไปทำทานกัน นี่เลยจ้า น่ากินมากๆเลย วันนี้สมพรก็ นำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สมพรด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม ก็เอาไว้พบกันเมนูหน้านะคะ ว่าครัวสมพรจะมีเมนูอะไรมาฝากเพื่อนๆ ไปจ้า ไปทานด้วยกันนะคะ อร่อยๆจ้า พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ